ทางคู่กรณีครับยื่นเงื่อนไขผ่านทางท่านผู้กำกับมาว่ายินดีครับจะซื้อรถใหม่ให้กับทางคุณตาคุณยายแล้วก็จะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ครับแล้วก็จะให้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็พร้อมจะลงบันทึกเลยแล้วก็ จะจับมือพาไปซื้อรถพร้อมกันเลยนะโดยมีเงื่อนไขเดียวครับ ขอแค่ไม่มีกันจอมพลังส่วนตัวผมครับผมยินดีสุดแล้วแต่ทางครอบครัวจะตัดสินใจเลยครับเพราะว่าผมมาทำเพื่อเคสจริงๆไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยแล้วก็ไม่เคยที่จะกีดกันเลยครับอยากจะมาเยียวยาติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับมีเบอร์ของคนกลางอีกคนนึงที่ไม่ใช่ผมฝากไว้ที่โรงพยาบาลแล้วก็ฝากไว้ที่ทางท่านผู้กำกับด้วยแต่ก็ยังไม่มีใครติดต่อมานะครับส่วนตัวผมได้หมดเลยครับ คุณนุกบอกว่า ผมช่วยเขามาตั้งแต่วันแรกๆเนอะนะครับตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เนี่ย ทุกอย่าง มันมาไกลมากเลย นะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้ไหม เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีผมอยู่ถ้าเขามีการเสนอเงื่อนไขนี้ขึ้นมา เขาอยู่ไม่ได้ เขาบอกผมว่าถ้าไม่มีผมเขาอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้เขา อยากจะ มาก้มกราบเท้าผมด้วยซ้ำอันนี้คือผมถึงไม่อยากพูดเองไงคือคำพูดแบบนี้ เขาขอบคุณมากนะครับคือถ้าจะเป็นการพูดคุยช่วยเหลือกันอยากจะช่วยเหลือครอบครัวด้วยใจจริง เขาก็มองว่าไม่เห็นจำเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย นะครับเขาก็ยินดี นะแต่ไม่เห็นจะต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทุกวันนี้ที่ผมทำให้เขาอ่ะมันก็ดีมากๆอยู่แล้ว นะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีข้อเสนออะไรแบบนี้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งคำถาม เพราะฉะนั้น ก็เขาบอกผมว่าถ้ามีการยื่นข้อเสนอแบบนี้ เขาไม่โอเค
เท่ากับว่าครอบครัวก็ไม่รับเงื่อนไขแบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ครอบครัวเลือกผมอะ ครอบครัวเลือกผม ผมขอบคุณทางครอบครัวมากๆนะครับที่เห็นทุกสิ่งที่ผมทำแล้ว ผมรับปากกับทุกคนตรงนี้เลยนะผมจะส่งเขาจนสุดทางส่งเขาจนถึงฝั่ง นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็มีทางทนายชนินมาช่วย นะก็จะประกบจนคดีจบด้วย นะครับไม่มีการปล่อยแน่นอน วันนี้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับมีมูลที่มงคลจงกลทุกกระจ่างดูแลให้แล้ว แล้วก็จะดูแลจนจบด้วยจนหายดี นะครับเรื่องของความปลอดภัยผมประสานทางกระทรวงยุติธรรมทุกวันนี้ตัวของคุณยายและครอบครัวมีชุดคุ้มครองพยานในการดูแลนะครับ มีชุดคุ้มครองพยานเหมือนน้องเอทหารหญิงรับใช้เลยนะครับมี ทีมเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยจริงๆเลยเหมือนในหนังมีเซฟเฮาส์คอยเปิดแล้วหิ้วตัวเขาเข้าหลบภัยทันที มีในส่วนของรถก็มีมูลที่ธรรมนะพรหมเผ่ามาจะซื้อรถใหม่ให้ นะครับในเรื่องของคดีความก็ประสานให้ทำเรื่องของเงินเยียวยาของรัฐผมก็ทำให้ วันนี้ ผมไม่มีตั้งเงื่อนไขอะไรเลยว่าถ้าผมจะทำให้เขา แบบนี้ ทางคู่กรณีต้องไม่เยียวยานะ หรือต้องไม่มีคู่กรณีมายุ่งผมถึงจะทำให้ผมไม่เคยเป็นแบบนั้นเลย ครับหลังจากที่ประกาศตามหาซื้อรถนะครับให้กับทางคุณตาคุณยายนะครับจะหารถกลับมาให้เขาซึ่งผมโชคดีมากผมมีเนี่ย FC หลายคนที่น่ารักนะครับก็ตอนแรกนะก็มีคนเสนอมาหลังๆเนี่ยสุดและ ติดต่อมาให้ฟรีกันหลายคนเลยนะครับก็ได้ดูรถต่างๆนานานะเริ่มขยับเวลนะครับนอกจากที่เป็นรถที่ จะให้เลือกเป็นปกติแบบเดิมเนี่ยเหมือนทางคุณบิ๊กมีการเสนอ Fortuner มาด้วย ซึ่ง ผมก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะ Fortuner ออกใหม่ในคันละล้านกว่าบาทนะครับก็ส่วนตัวก็อยากลองเหมือนกันนะว่าทางครอบครัวเขากล้ารับเปล่าก็เลยส่งไปให้ทางครอบครัวเขาดูทางคุณตาคุณยายเนี่ยเขาไม่รับ นะเขาไม่กล้ารับนะครับเขาก็อยากจะได้แค่รถที่เป็นกระบะแคปเหมือนที่เขาเคยมีเท่านั้นแหละไม่ได้หวังสูงแล้วก็ไม่ได้อยากจะได้รถมือหนึ่งอะไรด้วยนะครับก็โอเคก็รู้เราทำให้เรารู้สึกดีนะว่าตัวเขาก็แบบเอาพูดภาษาชาวบ้านก็ไม่ได้ฉวยโอกาสจะแบบอยากจะได้อะไรเป็นสุลต่านร่ำรวยจังหวะเงินทองไม่เลยมันทำให้เรารู้สึกสงสารเขามากกว่าเดิมเพราะเขา เหมือน feel ชาวบ้านจริงๆนะก็เลยไปดูรถคันอื่นๆครับจากหลายๆคนจากคุณตีร้อยบ้างจากคุณพงบ้างนะครับนะก็ดูเยอะเลย ก็จนคุณบิ๊กมีรถให้ดูอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถกระบะแคป นะครับซึ่ง ดูปีมันก็ 2022 นะดูเลขกิโลก็ดูยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็ซึ่งตอนแรกก็ได้คุยกันหลังจากที่จบรายการเมื่อวานไปถ่ายรายการก็เกรงใจอยากจะขอแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรหน่อยซึ่งทางคุณบิ๊กก็บอกว่าไม่เลยครับคือเขาอยากช่วยจริงๆเพราะทางคุณพ่อทางครอบครัวเขาแล้วตัวเขาอะทำบุญเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เกรงใจมากแล้วตัวเขาอยู่สระแก้ว ก็เลยคุยกันว่าแบบ แต่อยู่กรุงเทพนะสะดวกใช่ไหม เขาสไลด์รถมาให้เลยครับ สไลด์รถมาให้เลยซึ่งวันนี้เนี่ยเมื่อกี้สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แบบไปจับ detail อะไรเยอะ นะครับ ทีมงานแจ้งว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย นะครับผมก็เลยไปแอบย้อนดูภาพบอกเฮ้ยนี่เขาใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอวะเพราะว่าวันที่ถูกชนน่ะใช่ไหมถูกชนน่ะมันคาเครื่องเลยเห็นไหมน่ะ มันคามันเป็นกระบะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมีมอเตอร์ไซค์ของครอบครัวเขาอยู่ข้างหลัง แล้วเขามาสภาพเดียวกันเลยแต่มาสภาพคือใหม่กิ๊บ รถใหม่มอเตอร์ไซค์ใหม่โอ้โหผมว่าโคตรเกรงใจเลยครับสุดยอดจริงๆนะก็ชื่นชมมากๆอย่างแรกขอบคุณทางครอบครัว
ครับ
ขอบคุณทางคุณบิ๊กขอบคุณทางเต็นท์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆชื่นชมจากใจก็
ดีครับ ครับ
ผมในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของทางครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากๆที่เมตตาคนที่กำลังลำบาก ก็ใครเอาเป็นว่าใครอยากซื้อรถก็บิ๊กสระแก้วเลยนะครับเจอเลยครับผมนะใจบุญจริงครับนะได้กำไรแล้วก็มาส่งต่อคืนสู่สังคมด้วยครับ
แต่ผมในนาม
ครับ
ปตท.เฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็ม
ครับ
มั่งมีสีสุขจังหวัดสระแก้ว
ครับ
นะครับขอมอบบัตรน้ำมัน
บัตรมันด้วย
ปตท.เติมเต็มลิตรทั่วไทยไปได้ไกลมั่นใจทุกเส้นทางให้กับคุณตาคุณยายให้ทางคุณกันจอมพลังเป็นตัวแทนไปมอบอีก
ครับ
20,000 บาท
20,000เติมน้ำมันด้วยให้รถให้น้ำมันอีกโอ้โห
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นพลังไทยนะครับปตท.
ขอบคุณครับ
นะครับเต็มลิตรทั่วไทยไปได้ไกลมั่นใจทุกเส้นทาง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะได้น้ำมันอีก
ครับ
20,000
ครับ
นะแต่ไม่ได้หมดแค่นี้ <laughs> วันนี้เยอะจริงอ่ะโอเคอ่ะ 20,000 อ่ะผมขออนุญาตรับเพื่อผ่านปั๊บนะครับ สุดยอดนะ ชื่นชมมากจริงๆอ่ะอีกท่านหนึ่ง นะครับอีกท่านหนึ่งเอามาขออนุญาต วันนี้เขาติดภารกิจกันหมดนะครับกำลังวุ่นๆกันอยู่เขาเลยฝากมาคือตอนแรกเนี่ยอันนี้ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับตอนแรกเขาตั้งใจจะซื้อรถให้แต่ทางคุณบิ๊กเขาให้ความเมตตามานะก็เลยให้รถมาผมก็เลยกลับไปคุยกับเขาว่าคือตอนนี้รถอ่ะเขามีคนให้แล้ว เนาะ ยังประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลืออยู่ไหมเขาก็บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวมีอะไรบ้างที่ยังติดขัดอยู่บ้างผมก็บอกว่าสิ่งที่ผมกังวลเลยนะ คือผมอะคิดอันนี้คือมุมมองผมนะผมคิดว่าตาเขาไม่เหมือนเดิมยังไงกลับไปก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าซี่โครงหัก6ซี่แค่พูดยังเหนื่อยแล้วงานที่เขาทำคือ car care ล้างรถอายุ65ล้างกัน2คนตายาย ล้างกันวันละ 3-4 คันได้เงินประมาณ 500-600 เนอะผมว่างานหนักๆเขาคงกลับไปทำไม่ได้แล้วชีวิตเขาคงไม่เหมือนเดิมรายได้คงหายไป แล้วก็ทางมูลนิธิก็คงคุยกับผู้สนับสนุนของเขาอะผู้สนับสนุนเขาบอกว่ายัง confirm ที่ยังอยากจะช่วยทางคุณตาคุณยายไม่มีใครช่วยไม่เป็นไรเขาอยากช่วยนะเขาก็เลยเอาเงินที่ตั้งใจจะซื้อรถแล้วคุณบิ๊กช่วยรถแล้วเนี่ย ทั้งหมดตอนนี้ 400,000 นะครับ เอามาให้กับทางครอบครัวของคุณตาคุณยายเอาไว้รักษาตัวเองนะในยามที่บั้นปลายชีวิตที่ไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะครับ อีกอันนึง คือ FC ของผม FC ของกันจอมพลังนะครับมีทางสวนสัตว์ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค นะครับสนับสนุนมาอีก 100,000 นะครับแปลว่าครอบครัวนี้ตอนนี้ได้ทั้งหมด 500,000 นะครับ 500,000 รถ1คันมอเตอร์ไซค์1คัน นะครับสุดยอดก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับแต่อย่างนี้ผมเมื่อกี้ ผมได้คุยกับทางครอบครัวผมขออนุญาตเลยนิดนึง คือเขาอะตัวเงินมัน 500,000 เนอะ โอเคแหละมันไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วล่ะแล้วถ้ามันเป็นเงินอะส่วนตัวผมอะเป็นใครก็ ส่วนตัวผมอะนะว่า เงินอะมันรักษามันไปชีวิตแต่ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาขอรับแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่ง 250,000 เขาได้สังคมช่วยเหลือ เขาขอให้อีก 250,000 เนี่ยให้เอาไปช่วยเหลือสังคม แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปช่วยใครบ้างแต่คนแรกที่คิดถึงได้ก็คือทางอันนี้คุณยายนะคุณยายเขา request มาคือ เขาอยากให้ 100,000 กับ น้องที่ถูกฟาดหัวบุบ น้องที่เขายังมาเตือนอ่ะที่เขามาเตือนอ่ะ คนที่มาเตือนอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ รับเยียวยาอะไรอ่ะนะก็อยากจะคุณยายอยากจะช่วย 100,000 นะครับให้กับน้องที่ถูกฟาดหัวบุบ แล้วอีก 150,000 ก็เมื่อกี้ก็มีพูดคุยอาจจะไปตึกถล่มบ้างอาจจะไปช่วยผู้สูงอายุที่ลำปางอาจจะไปช่วยผู้สูงอายุในพื้นที่ต่างๆเพราะตัวเขาก็เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับการช่วยเหลือ เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยก็ถือว่าทางครอบครัวรับแค่ 250,000 อีก 250,000 เอาไปคืนสู่สังคม นะครับอันนี้ประมาณนี้เดี๋ยว อ่ะ อันนี้อันที่ทางครอบครัวอ่ะจ้า นี่นะ จ้าอ่ะโอเค ของผมวันนี้ก็ประมาณนี้ความช่วยเหลือเราก็พยายามรวบรวมจากหลายๆคนแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณก็ต้องขอบคุณเนี่ยทางคุณบิ๊กขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านทั้งน้ำมันช่วยทุกอย่างนะครับมีพี่แชมป์300ด้วยอ่ะพี่แชมป์ทำประกันรถให้อีก เป็นเขาประกันอะไรนะเรียกประกันเลย
กันเครื่องเกียร์
ประกันเครื่องกับเกียร์คือถ้าพัง อย่างมันยังไงนะ detail คือไงนะ3 ปีถ้ารถพังไม่ต้องเสียตังค์ซ่อมเหรอโอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ช่วยด้วย สุดทุกอย่างแต่อย่างนี้ทั้งหมด detail ของรถเดี๋ยวให้ทางคุณบิ๊กเขาอัปเดตก็แล้วกันว่าเขาช่วยอะไรมาบ้างยังไงบ้างนะครับผมก็ครับ
ขอตรงกลางนิดนึงนะคะ
ครับ
ขอตรงกลางนิดนึงได้ไหม
มาคุณบิ๊กเชิญครับ
ครับผม ก็ตัวรถนะครับ อันนี้ต้องขอเอ่ยชื่อก่อนผมอรรถวัฒน์ตังคประเสริฐนะครับ ก็เรียกกันในนามบิ๊กสักแก้วนะครับ ก็เมื่อวานก็ตั้งใจนะก็ส่งรถไปให้เลือกนะครับ แล้วก็ตั้งจิตในตัวนะครับ กับบอกเทวดาในตัวผมเชื่อเรื่องนี้ ก็บอกว่าถ้าเกิดรถคันเนี้ย มีบุญสัมพันธ์กับพี่กันหรือกับคุณตาคุณยาย ขอให้บุญสัมพันธ์เนี่ยให้บุญเนี่ยมันสำเร็จให้มันเกิด แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราตั้งใจไว้แบบนี้ ผมก็อธิษฐานไว้ สุดท้ายตอนเย็นพี่กันโทรมา บอกว่าโอเคครับเดี๋ยวเอาเป็นของบิ๊กนะ เดี๋ยวนัดกันวันนี้ ก็ผมบอกตรงว่าครั้งเนี้ยเป็นการ เสียเงินที่มีความสุขมากๆนะบอกไม่ถูกมันตื้นตันจริงๆนะฮะแล้วผมก็ได้เล่าเรื่องนี้คุณพ่อฟังคุณพ่อบอกว่างั้น มอไซค์ไปเลยคันหนึ่งน้องชายบอกเอาเลย แต่ว่าสตาร์ทเท้าไม่เอานะ เดี๋ยว คุณยายเขาเหยียบไม่ไหวสตาร์ทมือแล้วกัน ก็เลยจัดมาให้แบบนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็รถคันนี้ บอกเลยว่ารับประกันตัวถังไม่มีชนไม่มีความเป็นรถที่ดีไมล์แค่ 20,000 โล ยางจริงๆ ยางใช้ได้ แต่ไม่ใหม่ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็น้ำมันเครื่องทุกอย่างผมเปลี่ยนให้ใหม่หมด พร้อมทุกอย่างประกันชั้นหนึ่งพร้อมเลย
ทำประกันให้ใหม่ด้วย
ตอนนี้ ทำประกันให้ใหม่ชั้นหนึ่งด้วยครับ
โอ้โห
ก็เอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับ มีประกันแล้วก็มีประกันของพี่แชมป์อีก ตรงนั้นก็เครื่องเกียร์อีกโอ้โหอีกยาวเลยครับอีก3 ปี
สุดยอด
ก็เต็มที่ครับก็ ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับผม แล้วก็ครอบครัวกับพี่กันในครั้งนี้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ด้วยนะครับ อันนี้ตั้งใจจากใจจริงๆฮะเจตนามีเท่านี้จริงๆ
โอ้ ผมชื่นชมมาก
ครับ
ผมชื่นชมมากผมขอบคุณจริงๆก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบมีคนอื่นๆที่เขาอยากจะให้รถเนาะแต่มันเอาอย่างว่าแหละมันเกินความจำเป็นของทางครอบครัวเขาผมก็อยากให้แค่แบบ
ครับ
นะเขาแค่พอแบบ โอเคอะแต่เนี่ยทางครอบครัวเขาก็ request รถเพียงหนึ่งคันจากคุณทางคุณบิ๊กก็ขอบคุณจากใจครับ
ขอบคุณพี่กันครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆแล้วมอเตอร์ไซค์นี่มันมาไงครับเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับเวฟ110นี่ครับผมเป็นตัวแทนประสิทธิ์ฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้ว
มาไงครับเนี่ยโอ้ อ๋อ
น้องลูกชายคนที่สองขายมอเตอร์ไซค์พอพี่ชายบอกแจกรถน้องชายบอกโทรมาบอกพี่ชายเอาแจกมอเตอร์ไซค์ให้ตายายไปหนึ่ง
อ๋อ โอ้โ
เอาไว้ใช้หน่อยเพราะ
คัน
ห
ว่าเห็นมี
แล้วพอให้สตาร์ทมือไอ้น้องชายคนเล็กบอกว่าป้าอย่าให้ล้อซี่รถนะให้ต้องให้ล้อแม็ก
ให้แม็กด้วยว่าจริงว่าอย่างดีเลย
<laughs> เขาบอกดูครับ
เอาท็อปไปเลยครับตัวท็อปไปเลย
ตัวท็อปเลย
ก็ตัวท็อปไปเลยครับ
ฮะ
โทษขออนุญาตคันกี่ตังค์ไงอย่างเงี้ย
ตัวนี้ราคาเงินสด 46,900 ครับผม
โอ้โห สุดยอด
และอันนี้เดี๋ยวทะเบียนพรบทุกอย่างทำให้
โอ้โหสิ่งที่ผมต้องขอบคุณคือขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยสังคมไปด้วยกัน ถ้าผมคนเดียวคงไม่สามารถทำอะไรได้ขนาดนี้วันนี้ผมดีใจมากผมก็เหมือนได้เจอเพื่อนพี่น้องที่ดีอีกหนึ่งท่านเลยเพราะเขาช่วยสุดจริงๆผมฟังแล้วผมต้องชื่นชมเขาอะนะแล้วก็ขอบคุณทางมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยขอบคุณสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คด้วย วันนี้ทุกคนช่วยผมถามว่าต้องให้ผมทำอะไรไหมครับ อยากให้ผมทำอะไรให้ไหมครับ ไม่มีเลยครับทุกคนช่วยแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นช่วยคือช่วยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับแค่อยากให้ช่วย นี่เลยครับง่ายๆเลย นะขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณจากใจครับนะแต่คำขอบคุณของผมมันอาจจะไม่ซึ้งใจเท่ากับทางครอบครัวเขา ซึ่งเป็นผู้รับ ผมอยากให้เขาได้ พูดเองเลยครับ
ก่อนอื่นก็นุกขอขอบคุณคุณบิ๊กและครอบครัวทุกคนนะคะที่ให้ความกรุณาซึ่งจริงๆเราตื้นตันใจมากเพราะว่าไม่ได้คิดว่าทุกคุณบิ๊กและครอบครัวแล้วก็คุณกันเองจะให้ความช่วยเหลือและอนุเคราะห์ขนาดนี้เนาะไม่ได้คิดว่าจะได้รับ ถึงขั้นขนาดนี้เพราะว่าคิดแค่ว่ารักษาพ่อแม่หายแล้วก็ซ่อมรถแล้วกลับบ้าน
ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ตื้นตันใจแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ
ก็กราบขอบพระคุณครอบครัวคุณบิ๊กนะคะ
ครับยินดีครับ
ที่กรุณาให้ทั้งรถแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็ปัจจัยสี่ต่างๆที่ให้คุณพ่อคุณแม่เขาไปดำรงชีวิตต่อ
ตั้งใจเต็มใจครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อย่างนี้เรามีความกังวลใจไหมคะเพราะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราหลายๆฝ่ายอย่างเงี้ยทางด้านคู่กรณีเขาว่ายังไงบ้างคะตอนนี้หรือในเรื่องของคดีเองอะค่ะ
คือจริงๆนุกไม่อยากจะพาดพิงถึงเขาเนาะนุกขอเป็นว่าให้มันไปตามกฎหมายละกันณตอนนี้ ในสิ่งที่มันไม่คาดหวังว่าจะได้นุกได้ความกรุณาจากทุกคนแล้วแล้วก็ มันเกินความคาดหมายและคาดหวังกับครอบครัวนุกแล้วนุกว่านุกเพียงพอแล้วซึ่งมันเกินมากที่จะรับด้วยซ้ำในส่วนของคู่กรณีนุกว่านุกไม่พูดดีกว่านุกว่าให้พี่เขาหรือว่าทางตำรวจดำเนินทางกฎหมายก็เป็นไปตามนั้นละกันนะคะอันนี้นุกไม่พูดถึงดีกว่าขอบคุณมากๆค่ะ
แล้ว ในลึกๆเรายังมีความหวังไหมว่ายังอยากจะให้เขาเข้ามาขอโทษเราหรือว่ายังให้เขามาแสดงความจริงใจอยู่ไหมคะ
นุกว่าไม่หวังดีกว่าค่ะทุกวันนี้นุกได้รับความกรุณาจากทุกคนแล้ว ได้ทั้งคุณบิ๊กครอบครัวแล้วก็คุณกันแล้วก็ ขออนุญาตกล่าวขอบคุณซ้ำๆอีกครั้งนึงนะคะท่านธนกฤษ มูลนิธิในส่วนของมงคลจงกลทูปกระจ่าง มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ในส่วนของประธานแล้วก็ผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่ในส่วนของโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต2แล้วก็ในส่วนของผู้กำกับตำรวจทุกท่านที่ช่วยทางนุกเนาะแล้วก็ในส่วนของคุณหนิงปณิตาที่
อืม
มีมอบเงินให้นุก 50,000 บาทที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่นุกด้วยคุณหนุ่มกรรชัยที่ให้นุกออกโหนกระแสเพื่ออธิบายรายละเอียดในส่วนของอุบัติเหตุนั้นๆแล้วก็
อืม
คุณกันแล้วก็พี่ทีมงานคุณกันทุกคนรวมไปถึงพี่รถที่ขับรถเอาผาดก็คือพี่นีกับพี่อ้วน แล้วคนอื่นๆที่มีการอัดคลิปแล้วก็ส่งคลิปมาให้เพื่อสามารถ ดำเนินคดีหรือใดๆที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่นุกได้ รวมไปถึงในส่วนของ FC คุณกันทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็พี่สื่อมวลชนทุกคน ที่ให้ กรุณา ช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงคุณเน็ตด้วย ที่นำส่งข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เราเข้าใจกันว่า อ๋อถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะต้อง อาจจะไม่ได้รับความกรุณาหรือใดๆที่เยียวยาจากเขาก็นุกขอบคุณทุกคนที่ได้ ให้ความกรุณาและเมตตากับครอบครัวเราจริงๆต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
คือช่วยไม่ผิดอะผมบอกเลยทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือมานะครับช่วยไม่ผิดครอบครัวแล้วผมบอกเลย ทุกคนที่เข้ามาช่วยเขาจำได้หมด แล้วตัวเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย เลยครับ เนี่ยสิ่งที่เขาควรได้ เนี่ยคือความเป็นความเดียวความจริงใจของทางครอบครัวที่เป็นฝั่งถูกกระทำ นะครับเนี่ยเขาเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะเขาเป็นแบบนี้จริงๆครับเขาไม่ได้โลภไม่ได้หวังสูงใดๆทั้งสิ้น เขาแค่เนี่ยรถ ได้รักษาพยาบาลก็บุญแล้วเนี่ยคือคำมันกินใจแล้วครับ นะเขาเนี่ยครับก็ เนี่ยความน่ารักของเขาก็ส่งต่อความช่วยเหลือต่อด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงนะพี่ชื่นชมมากชื่นชมแม่นะ อ่ะให้น้องลูกอัปเดตเลยครับ
ก็ในส่วนของคุณแม่ตอนนี้ก็ หายเกือบจะหายดีแล้วก็ยังมีเจ็บและฟกช้ำอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยๆหายคุณหมอบอกนะคะในส่วนของคุณพ่อตอนนี้ ก็ยังมีอาการคือปอดแฟบแล้วมีน้ำในปอดแล้วก็หายใจเองยังไม่ได้เพราะว่าต้องใส่ออกซิเจนอยู่ ก็ยังพูดแล้วเหนื่อยอยู่ยังไม่สามารถพูดได้คล่องได้ก็ต้องพักรักษาตัวไประยะหนึ่งค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งว่าจะต้องเมื่อไหร่ออกหรือว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คุณตากำลังใจดีไหมคะ
ค่ะ ดีมากค่ะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานได้ยินข่าวว่าคุณบิ๊กและครอบครัวกรุณา ส่งมอบรถให้เนาะก็ท่านดีใจมากๆว่าจริงๆแล้วบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแล้ว อยากกลับบ้านแล้วจริงๆคือยังชวนคุณยายว่า กลับบ้านกันไหม เราไปรักษาตัวที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขายังไม่ไหวนะคือถ้าเขาถอดทิ้วปุ๊บก็ปอดแฟบเลยนะคุณตาถ้าเขาตอนนี้เขายังไม่ไหวอยู่
ค่ะ
ยะเพราะตอนนี้ผมทำให้ใหม่หมดแล้วเหมือนออกจากป้ายแดงเลยนะฮะก็ห้องเครื่องประมาณนี้นะดูกิฟเลย ไม่มีเยอะไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ทุกอย่างอยู่ครบ ครับ
โคตรใหม่เลยรถใหม่มากเลย
ใช่ใหม่มาก
ผู้ชายเขาบอกว่าเอาตัวท็อปไปเลยป้าเอาตัวที่ดีที่สุด แล้วรถ20,000กว่าโลเนี่ยเรามีรถตัวใหม่น้อยมากให้ตาม
โอ้โห
ใช้10 ปีก็ไม่เป็นไร
ใหม่มากเลยนะเนี่ยรถใหม่เลยอ่ะใหม่ยิบ
ใหม่ครับใหม่ครับ
คิดว่าจะได้ขนาดนี้คิดว่าซ่อมรถก็พอแล้วนะคะจริงๆแล้ว
เออจริงๆเขาเนี่ยครอบครัวเขาบอกว่าคิดเอารถคันเก่าไปซ่อม
ต้องขอบคุณมากๆใช่
แล้วเขาก็ request ว่าไม่ได้อยากได้มือหนึ่งนะแต่อันนี้
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนดูไม่ใช่มือหนึ่งนะแต่เขา
ไม่เหมือนมือหนึ่ง
เต็นท์คุณบิ๊กสระแก้วอ่ะเขา รถเขากิฟไง
แต่เป็น
รถเหมือนอย่างกับมือหนึ่ง
มือดีที่สุดจัดคนนี้ให้ไม่ต้องเป็นมือหนึ่งมือดีที่สุดจัดให้ใช่
มือดีที่สุด รถแท้คนแท้
ใช่ฮะ
รถแท้คนแท้
โอ้โหจำได้ด้วย
ผมว่า
สุดยอด
นั่งท่องเลยนั่งท่องมาเลยอันนี้
<laughs> ครับ
สุดยอดขอบคุณนะ
ได้ครับก็ประมาณนี้ครับ
อนุโมทนาสาธุจริงๆจากใจเลยอันนี้มอไซค์เป็นยังไงอ้าว
มอไซค์เดี๋ยวพาไปดูข้างๆกันเลยฮะ
คนไปดูมอไซค์
ไปบอกที่ไปมอเตอร์ไซค์แต่ดูไป
โอ้โหโคตรแท้เลยว่ะสุดยอดเลย
รถแท้คนแท้นะพี่กันท่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
รถแท้คนแท้ผมท่องมาเลยเนี่ย
ดูกันต่อดูกันต่อ
โอ้โหขนลุกเลยนะผมขนลุกจริงนะ
มอเตอร์ไซค์ อันนี้นะครับ พี่การ
ใจโคตรถึง
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110
เวฟ110
ไอสตาร์ทมือล้อแม็กราคาที่ขายอยู่คือ
เชิญ
49,900ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วเนี่ยคือคนนี้ขายรถมอเตอร์ไซค์คนนี้ขายรถยนต์แล้วส่วนน้องชายลูกชายคนเล็กทำปั๊ม
โอ้ น้องขายมอไซค์ โอ้
ก็ที่มาเนี่ยเอาของที่ทำอยู่ขายอยู่เนี่ยมามอบให้หมดเลย
สุดยอดนะนี่คือครอบครัวที่เขาควรเติบโตอยู่ในสระแก้วเลยนะเนี่ยรถขายรถให้รถ
ครับ
ขายทำเปิดปั๊มให้
ให้น้ำมันปตท
น้ำมัน ขายมอไซค์ให้มอไซค์
ให้ฮอนด้าใช่
ดีนะเขาไม่ขายพวกคูโบต้านะ ไม่กันมารถไถแล้วนะ สุดยอดอันนี้นี่
อ๋อเสื้อ
เฮียพลสั่งลุยซอน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุข โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่ครับขอบคุณ พี่การมากๆก็เชิญไปเยี่ยมธุรกิจผมมั่ง
ยินดีครับยินดี
อยากให้ไปเหยียบแผ่นดินผมมั่ง
ยินดีครับ
นะครับ
มีโอกาสผมไปแน่ผมไปแน่นอนผมไปแน่นอนผมชื่นชมมากๆเนี่ยเขาน่าชื่นชมนะน่าสนับสนุนแล้วก็ทุกคนใครที่เป็น
ได้
FC ดูไว้นะครับเขาน่าสนับสนุนซื้อของซื้อรถท่านไปซื้อเลยครับที่สระแก้ววันนี้ ท่านซื้อของเขาเหมือนได้ทำบุญน่ะเขามาคืนสังคมนี่เกือบ700,000นะ แล้วเขาก็ทำปกติอยู่แล้วด้วย สุดยอดสุดยอด
ปกติซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อรถยนต์ก็ยังมีทำบุญ มอบเงินทำบุญคันละ300
ผมบอกนะผมไม่เคยกลัวคนเกเรนะแต่ผมเนี่ยกลัวเกรงใจคนอย่างนี้นะคนดี จริงเขาดีจริง
พี่การครับอันนี้ขออนุญาตมอบทะเบียนก่อน
นะ อ๋อมา
นี่เลย
มอบ
รับเลยจ้ะรับเลยจ้ะ
รถยนต์นะฮะ
ตัวแทนรับเลย
ระวังมี
ลูกชายเขาทำประกันประเภทหนึ่งให้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวต้องขอเอกสารบัตรคุณตาคุณยาย
ระวังพี่กบกว้างๆนะ กบกว้างนะระวัง ไม่ต้องเจาะเอกสารเขานะ ระวังข้อมูลส่วนตัว
ไม่เคยข้อมูล